สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมอ๋อง JAXX AUTO TRADE วันนี้มารีวิวเปรียบเทียบ ระหว่าง D-Max Hilender Z ด้านนี้มุมเงิน มุมน้ำเงินเป็น Isuzu Hilender Z Prestige นะครับผม มาดูกันว่า 2 ตัวนี้ต่างกันตรงไหน ราคาต่างกันเท่าไหร่ ยังอยู่ในโปรของดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวด 0% นาน 6 เดือนครับ Isuzu Day นะครับ หมดเขต 30 กันยานี้ บอกก่อนเลยว่าของแถมมีให้แน่นอนคือ บริการขัดเคลือบแก้วให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ น้ำมันเต็มถัง พรมเข้ารูป อะไรกัน บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง ให้จนลืมหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่า รถต่างกันยังไง สวยตรงไหนอะไรยังไง เจอกันครับผม มาที่ Hilender Z 4 ประตูตัวนี้นะครับ บอกก่อนเลยว่ามากับ Carry Boy ด้วย ผมลืมอีกแล้วว่าคุณตะก้องตัวสั้น
อะไรคะ
ต้องรบกวนคุณผู้ชมช่วยกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง Jaxx Auto ด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อ Line @Jaxx Auto เบอร์โทรติดต่อ 0892443500 นะครับ คุณตากล้อง
คะ
อันนี้น้องเรื่องนิดนึง
อะไรคะ
เธอมีแฟนคลับแล้วว่า
เอาจริงว่า
เขามีคอมเมนต์มาบอกว่า อยากเห็นหน้าคุณตากล้องตัวสั้นจังเลย ว่าสั้นแค่ไหน
ต้องตัวสั้นด้วยใช่ไหม <laughs> สั้นแค่ไหนด้วยใครพูด
ผม <laughs> โอเค มาดูกันเลยคันนี้นะครับเป็น Dmax 4 ประตู Hilender Z เกียร์ออโต้ปี 18.18 ป้ายแดง ขายอยู่ 908,000 จัดไฟแนนซ์ได้ 800,000 เราขายกันอยู่ 599 นะครับ ตัวนี้สีบรอนซ์เงิน สีเดิมเม็ดเดิมหัวน็อตเดิม ไม่เคยเก็บสีเลย สี marking ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ แผ่น plate เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในห้องโดยสารกันนะว่าใหม่เท่าไหร่ด้วยแล้วความใหม่ของรถเป็นยังไงบ้างนะครับ เชิญ
โอเค
ตัวนี้นะครับก็จะมีกระจก ปรับไฟฟ้าให้นะครับแต่ยังไม่มีพับไฟฟ้ามี auto start stop ให้มีในเรื่องของปรับความสูงต่ำของไฟหน้าได้นะครับ มีระบบช่วยเหลือ ลงทางลาดให้ ด้านนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ iDrive เขาเรียกว่าจอ on board ของ Isuzu เอง ไมล์ตัวนี้อยู่ที่ 112,000 960 โล พวงมาลัยก็จะเป็นในเรื่องของ Multi Function นะครับ พร้อมกับ Airbag ให้ ด้านขวามือก็จะเป็นในเรื่องของ Cruise Control นะครับนี่ผมขอปรับนี้ดีกว่าพี่ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นในเรื่องการควบคุมเสียงโทรศัพท์อยู่นี่เลยนะครับ มีบลูทูธให้ ตัวจอจะไม่มีจะเป็นแค่วิทยุ CD ทั่วไป มี USB ให้เรียบร้อยแล้วนะครับแอร์เป็นหมุนมือด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของ Power Outlet เกียร์ออโต้แบบ Tiptronic 6 Speed ให้นะครับ มี Shift Lock ด้วยเบรกมือทั่วไปเบาะหนังนะครับ ในเรื่องของเบาะก็จะเป็นในเรื่องของการปรับธรรมดาและปรับสูงต่ำได้นะครับ แบบนี้ เนาะอันนี้เหมาะคุณตัวสั้นนะ
อันนี้คือโยกมือ
ใช่ครับ อันนี้ก็ปรับด้านนี้เห็นไหมแต่อันเนี้ย
อ๋อ
เหมาะกับคุณตัวสั้น
ไม่เกี่ยว
เอาเหรอไม่เกี่ยวกันเหรอ
อย่าบูลลี่น้อง
อ๋อเหรอถ้าบูลลี่ด้วย
ใช่
เขาเรียกว่าแซวกันขำๆนะครับ
อืม
ราคาอยู่ 599 จัดไฟแนนซ์ได้ 800,000 นะ บอกก่อนเลยห่างกัน 200,000 ฉะนั้นออกรถ0 บาทแน่นอนนะครับ และก็ดอกเบี้ย0ดอกเบี้ย 1.99% ต่อปีนะครับ ด้านหลังเนี่ย อย่างที่เดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึงแล้วกันว่าตัวนี้มันเป็น Carry Boy นะครับเนี่ยตัวนี้เป็น Carry Boy ให้ติดตั้งมาจากเจ้าของเดิมเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกับสีน้ำเงินว่า Z Prestige เป็นยังไงบ้าง
อีกตัวหนึ่ง
เจอกันครับ ต่อมาเป็น Isuzu D-Max 4ประตู Hilender นะครับ ตัว 1.9 เหมือนกันเป็น Z Prestige นะครับ ตัวนี้ปี 17.17 ไม่เดี๋ยวเข้าไปดู ป้ายแดงขายอยู่ประมาณเกือบล้านอ่ะ1 ล้านนิดๆ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ 860,000 ขายอยู่ 619 โอ้โห อันนี้ปี 17 แท้ ส่วนไอ้ตัวนี้ปี 18 แท้ ผมบอกก่อนนะ ต่างปี แต่ตัวนี้ตัวท็อป สีเป็นสีน้ำเงิน อันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน ตัวที่เหมือนกันเนี่ย ถ้าถามว่าดูจากภายนอกคุณตากล้องรู้สึกว่ามันเหมือนกันไหม
จริงๆคล้ายๆนะคะ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวไล่มาตรงนี้นิดนึงนะครับ คุณผู้ชมขอไล่นิดนึง ในเรื่องของไฟหน้าเป็น
อ่ะ
daytime running light นะครับ แล้วก็ไฟเป็นลูกแก้วหรือโปรเจคเตอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไฟเลี้ยว fog lamp มีให้ แล้วก็ ตัดด้วย ขอบโครเมียม มาดูด้านนี้เหมือนกันเลย เห็นไหมครับ สีน้ำเงินก็คือจะเป็นในเรื่องของ daytime running light ไฟลูกแก้ว ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกแล้วก็ ติดด้วยตัวโครเมียม
จริงๆเขาเหมือนกันนะคะ
เหมือนกันหมดเลยครับ แต่ว่าจะต่างกันอยู่ที่
ใช่
ภายใน แต่ว่าเราดูพาดูห้องเครื่องก่อนห้องเครื่องก็เหมือนกัน นี่เลยครับ เป็นไง เหมือนกันสวยเหมือนกัน นะครับ ความสูงก็เท่ากัน แต่นี่พอดีมันเป็นยกระดับนิดนึงไงครับ ตรงพื้นที่ที่ถ่ายทำนะครับเนี่ยไง แผ่น plate สี marking หัวน็อตเม็ดอาร์คสวยหมดเลยนะครับ สีเดิมเหมือนกันอย่างที่บอก เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าว่า Z Prestige กับ Z ต่างกันตรงไหนป่ะ ตัวนี้ เปิดมาปุ๊บนี่เลย หนังสีน้ำตาลตัดดำหนังจะเป็นแบบ soft touch นะครับ เหมือนกันเลยตรงนี้เห็นไหมว่ากระจกมองเอากระจกมองปรับไฟฟ้ามี 4 บานให้ออโต้1บานเหมือนกับ Z เมื่อกี้เต๊ะเลย ปุ่มล็อกปุ่ม เขาเรียกว่าปลด central lock นะครับ แล้วก็ในเรื่องของล็อกกระจกอยู่ตรงนี้ ด้านนี้เข้ามาปุ๊บสิ่งหนึ่งที่ต่างกันไปในเรื่องของกระจกมองข้าง อันนี้ปรับไฟฟ้า อันนี้พับไฟฟ้า auto start stop มีเหมือนกัน ปรับไฟคู่หน้าขึ้นลงได้ ตัวนี้ระบบช่วยเหลือในทางลาดก็มีให้ ป้องกันล้อหลังถลายมีให้เหมือนกันนะครับ ปุ่ม onboard ของเขาก็มีให้เรียบร้อยแล้ว ไมล์นะครับอยู่ที่ 30,068 โล 36,068 โล พวงมาลัยเหมือนกันนะครับ ก็คือมีแอร์แบ็กให้ แล้วก็มีในเรื่องของ Cruise Control ฝั่งซ้ายมือไอ้ฝั่งขวามือ ซ้ายมือก็จะเป็นในเรื่องของควบคุมเสียง แล้วก็โทรศัพท์ เข้ามาด้านในตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอปรับเบาะก่อน อันนี้เบาะไฟฟ้านะบอกก่อนเบาะไฟฟ้าคู่เดียวไอ้ข้างเดียว
แต่เบาะสวยค่ะ
เบาะจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ปรับได้6ทิศทาง นะ นี่1 2 3 4 5 6เขาเรียกว่า6ทิศทางนะครับ โอเค มาที่คอนโซลกลางนะครับ เปลี่ยนมาแล้วเป็นหน้าจอที่มี Navi ให้นะครับ ด้านล่างเลื่อนลงมาก็จะเป็น Air Digital แล้วนะครับเนี่ยครับเราสามารถหมุนได้หรือกด auto ได้ ด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของ Power Outlet เกียร์ออโต้แบบ Tiptronic 6 speed พร้อมกับ กล้องมองถอยหลัง กล้องมองถอยหลังครับ ลองดูนะครับ ตัวนี้มีกล้องมองถอยหลังให้ เบรกมือเป็นเบรกมือปกติเมื่อกี้ที่คุณตากล้องตัวสั้นถ่ายให้แล้วนะครับกุญแจเป็น keyless go ก็คือเป็น push start ให้เรียบร้อยแล้ว นะอันนี้บอกก่อนเลยว่าน่าใช้นะครับ
อืมเบาะสวย
เบาะเป็นสีน้ำตาลนี่เลยสีน้ำตาลดูงามๆนะครับ แอร์แบ็กตัวนี้ มีให้2ใบนะ คู่หน้าเท่านั้นเองนะครับเสาไม่มีนะถ้าเป็นพวก Mu-X จะมีให้ ถามว่า สวยไหมสวย น่าใช้ไหมน่าใช้กับราคา 619,000 บาท คือถ้าชอบสีน้ำเงินไม่ติด เรื่องสีก็ตัวนี้ตัวท็อปให้นะครับ ปี 17 ตัวครบรอบ 60 ปีของ Isuzu แต่ถ้าชอบใหม่ๆ ปีใหม่ๆ สีตลาดนู่นเลยครับ 1.99 ย้ำนะครับ โปร Isuzu Day ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.99% ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวด0% นาน 6 เดือน รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง JAXX Auto Trade นะครับ ช่องทางการติดต่อ Line @JaxxAuto เบอร์โทรติดต่อ 0892443500 คอมเมนต์บอกให้เลยครับ ไปตอบเองครับ ไม่งั้นจะไม่รู้หรอกครับว่ามีแฟนคลับคุณตัวสั้นมาแล้วหนึ่งคน
<chuckles>
<laughs> ผมไปตอบให้เองครับ คุณผู้ชมนะครับ เพราะว่าคุณตัวสั้นเขาจะเป็นคนถ่ายให้รีวิวถ่ายรีวิวให้ผมนะครับ จริง ๆ แล้วอ่ะมันต้องเป็นผมถ่ายให้คุณตัวสั้นรีวิวถูกไหม
อ้าวใครบอก <chuckles>
มันตามหลักไงว่าต้องผู้ชายถ่ายให้ผู้หญิงรีวิว เพราะเขาก็อยากรู้ว่าคุณตัวสั้นคือใคร
อ๋อ
อะไรยังไงตัวสั้นแค่ไหนหรือจะตัวเท่าเอวอะไรอย่างนี้
<chuckles> เกลียดจังเลย
<laughs> นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง JAXX Auto ด้วยเพื่อได้รับโปรโมชั่นหรือรีวิวอะไรใหม่ๆ เดี๋ยว ลงคลิป แล้วนะครับ มันก็จะมีคลิป on ของโปรพิเศษ โปรซ้อนโปร 9/9 หรือ 9 เดือน 9 นะครับ มาดูกันว่ามีอะไร หรือถ้าเกิดคลิปนี้ลงทีหลังก็เดี๋ยวย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับว่ามีอะไรนะครับ ยังไงนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณ ผู้ใหญ่บ้านต๊อดต่อเรานะครับ ที่มาดูแลให้ ขอบคุณน้องน็อตตี้ที่มาช่วยจัดรถขอบคุณน้องเบียร์น้องป๊าน้องตื้นที่คอยมาดูแลอำนวยความสะดวกในเรื่องการสตาร์ทรถอะไรทุกอย่างให้ เดี๋ยวเราจะมีคลิป อะไรใหม่ๆ ขึ้นมาอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ วันคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีคุณตากล้องน้องตัวสั้นของเรานะครับเริ่มมีแฟนคลับแล้วนะเธอ <laughs> โอเคนะครับ ผมออง JAXX Auto Trade ลาไปทำ คลิปรถเล็กๆอีกแล้วนะครับผม สวัสดีครับ โย่